กายกรรมเล็กน้อยที่แบบเหมือนจะอันนั้นคือแบบรู้สึกว่าฮ่า
ลิลลี่บอกซอยนบอกสาบาง
안 녕 하 세요 จองซินสวัสดีครับ
안 녕하 세 요 จองซิสวัสดีค่ะ ต่อเนื่องกันไปเลยกับการ react ในวันนี้
เลยเพราะว่าเยอะมาก
เยอะสุดๆ
ต้องรีบปั่นสุด
เมื่อกี้
ใช่
react พี่สาว เจ วาย พี ไปก็ต้องเป็นน้องสาว
ๆใช่
เจ วาย พี NMIXX
เอ็นมี
NMIXX
มีคน spoil มาเยอะเหมือนกันว่า Mix
เขาบอกท่อนมิกซ์งงอยู่นะ
Mix แล้ว
ใช่ แล้วก็มีคนพูดอะไรนะ โอโอมองคอน
<laughs> ทำไมอ่ะ
เพราะเขาบอกว่าก็ mix แรงพอๆกับโอโอเลยแต่ว่ามีคนบอกว่าตอนโอโอก็เทยสาบ
อ๋อเหรอ
แต่ตอนนี้ก็เทยปื้ม
กระเทยที่ไหนสาบกูด่ากระเทยให้
เออมันไม่สาบชีเต้นป๊อปคอร์นตีแล้วโคกสุดๆ ซึ่งวันนี้น้องเอ็นผสมชิมมาในเพลง Dash
<laughs> แดช
Dash ไปเลยหรอ
สรุปว่าคนชมเพลงนี้นะกูสาบสลับสุดฤทธิ์
สลับสุดฤทธิ์เธอ เพราะเรามันแหวกอยู่แล้ว
<laughs> มันแหวกชอบที่จะแหวก
ขอมาโอโอต่ออีกหน่อยหนึ่ง NMIXX เขาปล่อยเพลงจริงออกมาที่ไม่ได้ผสมโอมันมี
อ๋ออ๋อใช่ฉันเคยเห็นในคอนเสิร์ตปะเออ
ใช่ เธอเห็นแล้วใช่ปะ
ขอโทษมือเย็น
มือเย็นมาก
มือ
เหมือนคนเหมือนคนตาย
มือคนตาย มือมือคนตาย
ใช่นี่นี่ชอบเพลินมากใน performance เออ
ใช่ไหม แบบ full song อะ
ท่อนไหน
ท่อนที่เป็นดุดัน
อ๋อโอเค
กูไม่ชอบ bubblegum อยู่แล้วมึง นั่นคือการมาโอโอแต่ตอนนี้อยากดูมากแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้พี่ต่องก็พูดเหมือนกันว่าอยากดูสุดๆแล้ว Dash
อืมอยากงงอ่ะ
อยากงง งั้นก็แน่จริงก็งงเลยพี่สาว
เดี๋ยวเจอเลย
ก่อนที่จะไปดู
ก่อนที่จะไปดู NMIXX เพลง Dash อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆให้จองซิสด้วยนะ ไปไปดู NMIXX กัน
กดยังถ้ายังไม่กดยังไม่ดู
สามสองหนึ่ง
<laughs> มึง
แต่โทนโทนเป็นในนี้อยู่นะ เป็นโอโออยู่นะ
เออ
เออแต่ว่าแบบมีแรงแล้วมี drop แต่โอโอเนี่ยเขาแรงตลอด
คือมัน ใช่ วายวายผมบ๊อบ เออ
เขาเป็นโจรเหรอ
เขาเป็นนักโทษ
เออนักโทษ
จอปากเลย
โอ๊ย
เฮ้ยท่อนเฮ้ยเสียงใช้เสียงดี ถ้า
ถ้าถ้าก็ไม่เบาเมื่อกี้
เมดรันเนอร์
pre-hook เก๋แล้วหนึ่ง
โอ้ my god
เอองี้เด้
รองเท้าแดงสวยอ่ะ
ซื้อน่ะ ซื้อท่าเต้นหนาเมื่อกี้เฮ้ย
เออ
มามิกละ
อันนี้ mix ยัง เหมือนก็ยังปะ
ยัง
นี่ปะ
วาย ชียังไม่มิกง่ายๆ ชียังสับขาหลอกพี่สาวอยู่
ใช่ไหมอันนี้ก็ยังใช่ปะ
ยังเป็นอันเดิมอยู่ วาย เธอวิธีการร้องมันยูนิคจังเลยอะ Oh my god
ก็ยังอีก
ชอบความที่มัน slow เมื่อกี้
อ่าใช่ Stop dash
โอ้ย
เต้นแรงมากลิลลี่เต้นแรงมาก
เฮ้ย อืมอืมอะไรอ่ะ
มาแล้วเหมือนโอโอเลยนะหมายถึงว่า
ปีกโอ้ my โอ้ยแต่
แต่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องปะ
โอ้ my god โอ้
จบแล้ว
Hey you bastard
I'm still here.
Hmm Keep us weird Production by Keep Us Weird โอ้ยเธอ
น่ารัก
Oh my god
ที่ขึ้นไปกอง
เท่อะ Oh my god
ปุงอันนี้คือเพลง title แล้วใช่ปะ
ถ่ายก็แล้วใช่ไหมยังไงน้องสาวแด่แต่วันนั้นแด่
เพลงจ้า อ่าขึ้นอยู่นะนี่ชอบท่อนฮุกอยู่นะ
อืม
เออแต่ว่าท่อน mix อะที่ว่ามันก็แอบแหวกที่รู้สึกติดนิดนึงคือเหมือนดนตรีมันดังมากเลยอะท่อน mix อะท่อนที่ mix ไปเป็นสว่างสว่างอะมันก็เลยทำให้คำร้องมันไม่เคลียร์
ใช่ใช่ใช่ อืมมันอื้อมันอื้อ
เออมันอื้อปะ
อืมอืมจับไม่ค่อยทันตอนนั้นคือพยายามฟังว่า tempo ดนตรีเป็นแบบไหนแล้วมันมีจังหวะที่มันเหมือนแบบหนึ่งแอดอะสองอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมันเร่งขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยจนถึงสุดท้ายก่อนที่น้องจะพูดว่าแบบ
เออ
I want to continue my pace จะกลับไปอยู่ที่ความเร็วแบบเดิมแล้วก็กลับมา
แล้วมัน
I wanna dash อย่างนั้นต่ออะ
อืม
ก็เลยมีความจูนไม่ค่อยติดเพราะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยน pacing ของดนตรี แล้วนอกจากจะเปลี่ยน genre เป็น mix แล้วว่ามันมีจังหวะที่มันเหมือนแบบเร่งความเร็ววูดขึ้นอย่างนี้ด้วยมันก็เลยเหมือนแบบอยากฟังอีกรอบพอจับไม่ทัน
อืมแล้วก็ท่อน mix อะมันไม่ได้เหมือนโอโอที่แบบ mix ไปเลยทั้งทั้ง
ชัดไปเลย
part มันคือแค่ท่อน bridge ปะมันคือมันสั้นๆอะ
ใช่ก่อนเข้าฮุกสุดท้าย
แล้วก็เลยทำให้ไม่ทันใช่
ที่ว่าท่อนหกติดหู
สุดๆ
เอ่อ
เออแล้ว
เธอ
แดชแต่แต่แดช
อืมแดอันนี้ท่อน mix เขาไม่ติดนะ
ไม่ติดใช่ไหม
หวานนะ
เออ นี่ก็รู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างกลมกล่อม
พอเข้า mix ปุ๊บนี่ตั้งใจเลยเพราะว่า
อืม
นี่ part ของฉันแน่นอน
<laughs> เพราะว่าหวานสุดๆพี่สาว
แต่นี่อ่ะแอบรู้สึกว่าบรรยากาศของเพลงอ่ะหวานแต่ว่าดนตรีไม่ได้หวานไปด้วยขนาดนั้นปะไม่รู้ว่าจับไม่ทันจริง
ใช่ tempo มันหนัก
ดูไลฟ์ไหมล่ะ
อ่ะ ดูอะไรสักอย่างต่อ
ๆเออ
สักหนึ่งรอบอีกอีกสักอย่าง
ได้ไปดูไลฟ์กันดีกว่า
ไปสามสองหนึ่ง
อืม ไปดู
มันไม่ใช่แปดบิต
อุ๊ย
ว้าว
นางจะมีขึ้นนางจะมีอ๋อไม่ stage ใหญ่อยู่นะเออตอนแรกนึกว่าจะแบบมีสักท่อนหนึ่งที่ขึ้นไปข้างบน
มันจะอยู่บนเนี้ยเหรอ
แล้วลิลลี่ยืนนักเลงมาก
อุ้ยซอยุนน่ารักอ่ะ
อืม
เป็นโทนญี่ปุ่นอยู่เนาะแบบแต่งหน้า เหมือนการ์ตูนญี่ปุ่น
โกรธใครอ่ะ
พี่สาวนั่นแหละ ไม่ยอมมา react ก่อน อุ๊ย อันนี้คืออะไร อ่ะ
ทำไมเขาแต่งหน้าเหมือนเอวิลลาวิน
อืม ตาตา ตาเข้มสุดๆ อันนี้มันคือ old school hip hop ปะ
ใช่
เมื่อกี้ลืมชมว่า วิธีการออกเสียงมัน unique หลายจุดมากเลยอะ
ท่อน pre-hook อะจำได้ท่อนของน้องเนี่ย
น้องเบย์อะ
เออ เนี่ย คือเมโลดี้เดียวกับลิลลี่แต่ว่าใช้วิธีร้องคนละแบบ
อืม
ไม่เบามากเลยอ่ะ
ใช่
เออ
backing track ดังดัง
แล้วอีท่อน mix อะกู <laughs> ไปกันใหญ่วะเนี่ยรอบเนี้ย เนี่ยมันสะใจอะดิแกดูดิ
อืม
ถ้ามีความ masculine นะ
ใช่
แล้วใช้เทคนิค basic ค่อนข้างเยอะ basic footwork
โอ้ว้าว กิน กินคนเมื่อกี้
เออ หรือว่าจะตีลังกา <laughs> หรือว่าจะถีบเหรอ เฮ้ยแต่ว่าเพลงนี้มี element หลายๆอย่างเหมือนโอโออ่ะแบบ มีกายกรรมเล็กๆเหมือนชิงช้าสวรรค์เอ๊ะเนาะเออนั่นแหละ
อืม
ชิงช้า แอบใส่ high note ไว้เมื่อกี้เล็ก
เมื่อกี้เหมือนไอเนี้ย เหมือนไอท่อนน้องเลอีในไอปะ ในใน
ๆอืมที่ slow ลงใช่ปะ
ที่สโลใช่
ถ้าเมื่อกี้แอบเซ
ใช่ เนี่ย
มันมีความร็อกนะดนตรีอ่ะ
ใช่
ใช่มันเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่น
ใช่ นี่ปะ อืม
Continue my pace แต่
อืม
เสียงหายใจดังมาก
<laughs>
อ๋อเออได้ยินละ
ได้ยินปะ
ฮืดฮืดฮืด
เมคอัพอ่ะ หลังจากดูอีกรอบ
พอได้ฟังท่อน mix อีกรอบอะก็จะเห็นว่าใน
อืม
mix เองอะไอเวลาสั้นๆแบบนั้นอะก็มี element เยอะแยะมากคือแบบ
เยอะมากเธอ
คือไต่ไปจากตอนแรกเป็นเบสแล้วก็เป็นแบบดนตรี
อ่าสกูป๊อปล็อก
เออแล้วก็อยู่ดีปุ้งปุ้งขึ้นมา
อืม อืม
แล้วก็ drop
well พอฟังอีกทีเหมือนไม่ค่อยชอบอะไม่ค่อยชอบเท่าตอนฟังตอนใน เอ็ม วี อะสำหรับเรานะหนึ่งคือไม่ใช่ genre ที่โปรด พอมาค่อนข้าง old school อะเราจะ prefer เพลงที่ tempo เร็วกว่านี้นิดนึง
อืมอืม
เออ แล้วก็ mood and tone ของเพลงอะเราชอบเพลงอื่นๆมากกว่า ที่แบบ crush คือ crush ไปเลย เรารู้สึกตื่นเต้นกับการดูและการฟังมากกว่านี้อะไรเงี้ย แต่เนี้ยเราฟังครั้งแรกอะตื่นเต้นเพราะเราจะหาว่า mix ยังไง mix เมื่อไหร่ mix กี่โมงอะไรเงี้ย
อ่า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 
แต่พอรู้ว่า mix ตรงนั้นแล้วพอมาตั้งใจฟังดีๆเราก็เลยรู้ตัวว่าไม่ไม่ค่อยซื้อไม่ค่อยซื้อเพลงนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่นั่นคือแค่เราคนเดียว
ไม่มาก อืม ส่วนตัวยังไม่มีอะไรเปลี่ยนจากการดูรอบแรก มีแค่ที่บอกไปว่ารายละเอียดของท่อน mix อะมีให้ได้ยินมากขึ้น ยังรู้สึกชอบท่อนฮุกมากหมายถึงว่าในฐานะคนที่ชอบเต้นจะรู้สึกว่ามันสะใจ
อ่า เออเหมือนฮิปฮอปสุดๆเธอ
เออมันมันมันมี basic ฮิปฮอปมัน masculine มันท่าผู้ชายไม่ได้แบบสาวมากอะไรเงี้ย เป็นแนวที่ชอบ
อืม
แต่พอดูไลฟ์นี่ขอชมน้องกยูจิน
อืม
อืม
ดึงสายตาสุดๆแบบเออแบบว่าน่าดูอะทำอะไรก็น่าดู
สุ ดๆยิ่งกว่าพี่สาว ใช
ใช่
่
บอกไปว่ามี element หลายๆอย่างที่เหมือนกับเพลงโอโอเพราะว่าแบบมันจะมีแบบลูกเล่นเนอะอย่างที่มีชิงช้าในเพลงโอโออะไรก็จะมีแบบกายกรรมเล็กน้อยที่แบบเหมือนจะเหมือนมันจะมีท่อนที่
อืม
combo อยู่ตอนช่วงหนึ่งที่ในในท่อน
อืม
mix ของโอโออะเท่าที่ดูทันอะคือเหมือนกันอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบสลับคนนี้ร้องในเวลาอันแป๊บเดียวอะไรเงี้ยสลับไปสลับมาเนี้ย
อืมอืมแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของเรื่องอ่ะเขาก็ทำได้ดีในสไตล์ของเขานะกับความแบบ
อืม
หยัดยืนในความ niche ในความแปลกของเขาอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจแน่ว่าเป็น direction วง แล้วเราก็ว่าน้องไม่ใช่วงเพิ่งเดบิวต์เนาะ อยู่มาสักพักนึงแล้วแล้วยังยืนหยัดใน direction นี้ แล้วก็ต้องชมว่าน้องทำได้ดีใน direction ของเขาเองอะ
ใช่
จริงเพราะว่ามันน่าจะแบบขายยากกว่า
ใช่
เออ
ช่องอื่นๆเยอะ
จริง ซึ่ง
อืม
เราก็แอบลุ้นเหมือนกันนะ เพราะว่ากระแสของ genre เพลงมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะว่าสุดท้ายแล้ว
อืม
พอมันถึงยุคนี้ gen นี้คนจะชอบเพลงแบบไหนอะไรเงี้ย เราก็ยังแอบลุ้นอยู่นิดนึงว่า mix pop มันจะไปถึงเมื่อไหร่
เจอจุดที่น่าเสียดายอยู่ดีก็ pop up ขึ้นมาคืออย่างเพลง
พูดได้
โอ โอ กับ Dice อะมันจะมี high note ที่รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบน่าจดจำซึ่งอันนี้แบบไม่ไม่มีอะแบบใน Dice เป็นเออ ของซอลยูนอะอันนั้นคือแบบรู้สึกว่าฮ่า
เออเออ จริงๆเมื่อกี้มีนะ แต่ว่าไม่ค่อยน่าจดจำเท่าไหร่
มีแต่ว่า แล้วแล้วก็ไม่ใช่ท่อนที่โบอ่ะเป็นท่อนที่แบบเหมือน pre-hook ปะแต่ว่าอีกรอบหนึ่งเออไม่ได้ถูกโบแต่ว่าแบบนี่คือ
ad-lib มาคลอคลอใช่
high note ที่ต้องว้าวนะ
ใช่ไหมลิลลี่บอกซอยนบอกขอพักบ้าง
เออ
เจ็บคอเหมือนพี่ต่องเลย
แต่นี่ว่าจุดยืนก็ยากอยู่นะ
อืม
เพราะว่าดันไปดังเพลง Love Me Like This ที่
อืม
ไม่ได้ mix ชัดเจนขนาดนั้น
อ่า
อืม
แล้วพอมา
มีอีกรอบ
mix อีกรอบหนึ่งมันกลายเป็นแบบจุดยืนกูอันนี้แหละ
อืม
แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้พุ่งพล่านเท่า Love Me Like This ไง
จริง เพราะจริง Love Me Like This ย่อยง่ายกว่า
อืม
mass กว่า ไปกว้างกว่า
อืม
ใช่ใช่แอบแบบเป็นกำลังใจให้น้องอะ
อืม
กับค่ายละกัน
ใช่ว่าจะผลักดันน้องไปทางไหนต่อ หรือจะทำงานให้มันย่อยง่ายกว่านี้
อืม
เออ
ถูก
ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับใครก็ตามที่แวะเวียนมาดูจองซิสเป็นครั้งแรก อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งสามารถคอมเมนต์พูดคุยแวะเวียนไปดูวิดีโออื่นของช่อง ถ้ามีการพูดถึงเราใน Twitter อย่าลืมใส่ แฮชแท็กจองเวนซิสด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า
จองเวนซิส
อัน
อัน
อันยอง
ยอง
ยอง